สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาทำ vlog นะครับที่จะรีวิวครับ เจ้าไมโครโฟนครับที่ผมเนี่ยซื้อมาใช้สำหรับ กล้องโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไมค์จากโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ก็ น่าจะมีเสียงอื่นๆปะปนเพราะว่าบ้านผมเนี่ยจะมี เหมือนน้ำพุเล็กๆอยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ วันนี้ผมจะทดลองนะฮะกับตัวนี้ฮะ ไมค์จาก BOYA นะครับ อันนี้ก็ เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนที่ใช้ไมค์น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ กับอีกอันนึง อันนี้ นะ จริงๆเนี่ยตัวนี้มันก็มีแบรนด์นะ แต่ว่าอันนี้ผมลองสั่งมาเป็นของจีนนะครับ ของจีนนะ คือ K9 ผมเห็นโฆษณาใน Facebook เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูครับว่า อันไหนมันจะปังกว่ากันระหว่างสองอันนี้ เดี๋ยวอันแรกลองอันนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เจ้า BOYA ตัวนี้นะครับ ก็เสียบอยู่บนหัวกล้องด้านบนนะครับ แล้วก็ เสียบ นะครับ ลงไปตรง ไอตัว ปลั๊กที่เป็น 3.5 นะครับ ก็ เป็นไงฮะ เสียงชัดเจนไหมฮะ BOYA ประมาณนี้ชัดเจนไหมเนี่ย ทดลองดูนะฮะ ได้ยินไหมฮะ ไม่รู้แหละ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตรงนี้กัน เพราะว่า ไอ้เจ้าตัว BOYA เนี่ยมันเป็นเหมือนไมค์บูม นะครับ เป็นไมค์เขาเรียก shotgun นะครับ มันก็จะติดหัวกล้อง เป็นไมค์แบบ หัวกล้องอ่ะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลยดีกว่า แป๊บหนึ่ง นี่น่าจะเห็นนะ นี่ไง เนี่ย เป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับที่ผมติดที่หัวกล้องเป็นอย่างนี้นี่ นี่คือไมค์ของ BOYA นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้กัน ตัว K9 ของจีนนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะผมเคยเอามันอัดคลิปคลิปหนึ่งแล้วในช่องผมแล้วแบบ แต่เราไม่ได้มาเปรียบเทียบอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองดู อ่ะตอนนี้ผมแกะแล้วนะครับ ผมแกะเรียบร้อยแล้ว มาเรามาดูตัวนี้กันกัน นี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มีแบบ ให้เสียบกับ Type C เสียบกับ Type C แล้วก็มีไมค์ไวเลส2อัน มันดูดีนะ แต่จริงๆนะถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จริงๆเลยอ่ะ รู้สึกจะชื่อแบรนด์ TWM นะครับ แบรนด์จริงมาเลยนะฮะ มันเหมือนกันเดะเลย แต่คุณภาพน่าจะต่างกัน อ่ะผมลองเสียบเดี๋ยวละ อันนี้คือเปิดแล้วฮะ อันนี้คือเอาจอแบบนี้นะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่า ต้องไปลองดูอีกที คราวนี้ ลองเหน็บ ผมเหน็บตรงเสื้อ อ่ะ เหน็บเสื้อ ไกลออกมานะครับ แต่งตัวอยู่บ้านสบายๆฮะ ไม่รู้ว่าเสียงมันชัดแค่ไหนนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมเคยอัดคลิปคลิปหนึ่งแล้วเสียงเนี่ยมันชัดนะฮะ แต่ว่า มันจะอู้อู้อ่ะ มันจะไม่ใสเหมือนกับกล้องปกติหรือว่าไมค์ที่มันดีกว่านี้ นะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามันจะปังไม่ปังเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันดูในคลิปนี่แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมถอดก่อน เพราะว่าเสียงมันน่าจะไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ ถอดก่อนนะครับ โอเคฮะ คราวนี้เรากลับมาที่เจ้า BOYA นะครับ ไม่รู้แหละว่าอันไหน เสียงดีกว่ากันไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลองฟังพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละครับ ก็ คลิปนี้ไม่ได้โฆษณาเลยทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณา แล้วก็นี่คือการรีวิวจริง ฉะนั้นไม่ได้มาแบบเบรมกันหรือว่าจะมาบอกว่าแบรนด์ไหนดีกว่าหรือแย่กว่า คุณวัดกันเองได้ด้วยคุณภาพนะครับ เวลาจะซื้ออะไรจากออนไลน์นะจาก Lazada หรือจากอะไรก็ตามเนี่ย ดูแบรนด์ให้ดีนะดูร้านให้ดีนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่ผมได้เคยลองไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆ ผมว่าเจ้าตัวนี้สำหรับผม ไม่ผ่านอย่างแรง เดี๋ยวผมจะต้องยอมเสียเงินมากกว่านี้ครับเพื่อจะซื้อ ไมค์ลักษณะแบบนี้แต่เป็นของที่มีแบรนด์จริงๆหรือจากร้านที่มีคุณภาพนะรู้สึกว่าชื่อแบรนด์ว่า TWM เดี๋ยวผมจะไปลองซื้อดูนะครับ แล้วก็คงจะได้เอามาใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณมากเลยที่มาดู vlog ที่ไม่รู้มีสาระหรือเปล่าของผมอันนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตามหาไมค์สำหรับติดกับกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับผมอ้อมือถือที่ผมใช้ตอนตัวนี้ที่ผมอัดอยู่เป็นOppo Reno นะฮะซึ่งเป็น Reno รุ่นแรกเลย ซึ่ง ช่องเสียบมันจะเป็น Type C ฉะนั้นเวลาเราซื้อไมค์ที่มันเป็นตัว 3.5 มาเนี่ยเราต้องมีหัวอะแดปเตอร์สำหรับแปลงนะครับ แปลงมันนะครับ แปลงให้มันเป็น 3.5 ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ที่เป็น Type C อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมีหัวแปลง แต่ว่าอาจจะใช้กับ ตัวแอปที่เป็น กล้องวิดีโอที่มากับคู่ตัวมือถือไม่ได้อาจจะต้องไปโหลดเป็นแอปอื่นๆมานะครับ อันนี้ยุ่งยากมากเลยนะ คือใช้อะไรพวกนี้ก็ต้องรู้ด้วยนะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะติดตามคอนเทนต์ดีๆจากช่อง zacknowbody ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ สวัสดีครับ